อืมอืมอืม
อืม
เออ อ้าวอ้าวอ้าว
อืมอืมอืม โหโห โห เสาก็บัง
เออ อืม
ชนกัน
เปล่าไม่ชน
เฉียวกันเฉย
ไม่เฉียว
ใครเกี่ยวใครอะพี่
ตอนที่แรกมันเหมือนจะว่าเบียดกันแล้วทีนี้ไอ้มอไซค์ไม่ยอม แล้วจริงมึงลงมาสิมึงลงมา
อืม
แล้วทีนี้ไอ้ไอ้รถมันจะไปอยู่แล้วมันก็เอาไอ้ไอ้ล้อหน้าน่ะ ปัดไปอย่างนี้ปัดไปอย่างนี้ปัดไปให้โดนท้ายรถไง
ๆหมายถึงไอ้ไอ้
ก็เลยไปท้าเขาให้เขาเปิดเขาก็เลยเปิดมาพัวเข้าไปล้มเลยไง
อืม
ไอ้มอไซค์อ่ะผิด เออเอาสิ
ว้าว
อืม เออเอาสิเอาสิ อากาศก็ไม่ร้อนนะ
อืมเขายังตะโกนอยู่เลยอ่ะ
เออ
อือหือ เก่งเขาก็แบบใจสู้เนาะเขาชกหน้าคนใส่หมวกกันน็อก
อืม
อืม
ก็เขาไม่ผิดนะเนาะทำไม
อืม
เออนั่นแหละ ยังอีกยังไม่จบ
อยู่ไหนแล้วเนี่ย ไปนู่นแล้ว ไปไปไป กลัวจะมีก๊อกสองเลย